ใครที่ต้องการหูฟัง gaming ดีๆนะครับ มีไมค์แยกให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่เพียงแค่ 299 บาทนะครับ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีของจะมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเห็นฉากนี้บอกเลยว่ารีวิวแน่นอนนะครับ วันนี้ครับเรามีหูฟังเรียกว่าเป็นหูฟัง gaming กันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นหูฟังแบบ In Ear หรือว่ายัดเข้าไปในหูนั่นเองนะครับ แบบมีสายนะครับผมซึ่งวันนี้ฮะเราจะมารีวิวหูฟัง 2 ตัวกันอีกแล้วนะครับสำหรับนี่ฮะ2ตัวนี้เลยนะครับ Lark LE3 นะฮะเนี่ยตัวนี้ฮะตัวนี้คือ LARK LE3 นะฮะแล้วก็ LARK LE5 นะครับซึ่ง 2 ตัวนี้นะครับราคาค่อนข้างใกล้เคียงกัน พอสมควรห่างกันแบบประมาณ 50 บาทอ่ะ50-60 บาทอ่ะห่างกันไม่ถึง100ครับถือว่าราคาค่อนข้างดีเลยนะครับโอเคครับผมก็มาพูดถึงทั้ง 2 ตัวนี้กันแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวขอพูดถึงตัวLE เท่าไหร่ก่อนดี LE5 ก่อนแล้วกันนะซึ่งอันนี้พูดไว้ก่อนนะครับตัวนี้ก็ดูจากผิวเผินเลยอะดูกล่องเฉยๆก็น่าจะรู้นะครับว่าตัวไหนที่น่าจะมีราคาสูงกว่าเพราะว่าอย่างตัว LE5 เนี่ยดูแล้วชัดเจนเพราะว่ามันมีไมค์ให้ด้วยนะครับไมค์ที่เสียบกับหูฟังให้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเจ้าตัว LE3 ก่อนแล้วกันโอ้โหเรื่องเยอะจังวะ gongza โอเคเราเปิด LE3 ก่อนแล้วกันนะครับหูฟังตัวนี้นะครับดูจากกล่องก่อนนะครับหูฟังตัวนี้นะครับจะเป็นหูฟังสเตอริโอ In Ear นะครับปลั๊กเชื่อมต่อจะเป็นแจ็คกลม 3.5 มิลนะครับใช้ได้กับมือถือทุกรุ่น PC อะไรต่างๆใช้ได้หมดนะครับซึ่งตัวนี้นะครับราคาเต็มอยู่ที่458 บาทนะฮะแต่ว่าขายอยู่ที่229 บาทนะครับผมคือประมาณ230 บาทนั่นเองโดยตัวนี้นะครับก็จะมีความเบสแน่นนะครับ Hi-Fi Extra Bass นะครับเสียงชัดตัดเสียงรบกวนได้นะครับสามารถใช้ได้กับทุกรุ่นที่เป็นหัวเชื่อมต่อ 3.5 มิลลิเมตรนะครับผมสวมใส่ได้สบายหูไม่เจ็บหูนะครับดีไซน์สวยน้ำหนักเบาพกพาง่ายนะครับวัสดุเป็นซิลิโคนนะครับสามารถกันน้ำได้นะครับผมโอเคครับเมื่อเราแกะกล่องออกมานะครับสำหรับเจ้าตัว LE3 นะครับเราก็จะเห็นอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในนะครับก็คือเป็นหูฟังที่มากับกล่องเลยนะครับเป็นมากับกล่องติดกับกล่องเลยนะครับแยกกันนะครับซ้ายขวาแล้วก็จะมีในส่วนของจุกนะครับเป็นของแถมก็คือเป็นเหมือนเอาไว้ปรับหูนั่นเองนะครับคือหูแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้วดังนั้น จุกตัวนี้นะครับก็ทำให้เรียกได้ว่าคนที่ใช้เนี่ยเป็นผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้ทุกคนทุกประเภททุกวัยนะครับผมโดยหูฟังตัวนี้นะครับพอดึงออกมาจากกล่องนะครับก็เรียกได้ว่าสีสันค่อนข้างออกไปทางแบบสีทองนะครับมีความวาวนะครับโลโก้นี่จะมีความแวววับมากๆเลยนะครับหูฟังก็จะเป็นทรงแบบเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นวงกลมนะครับเป็นเหมือนทรงกระบอกนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว ตัวลำโพงที่ออกนะครับที่หูฟังแล้วก็เป็นตัวจุกนะครับซึ่งก็น่าจะแบ่งซ้ายขวาอย่างชัดเจนนะครับเท่าที่ผมดูนะครับแบ่งชัดเจนแน่นอนเพราะว่ามันจะมีไมค์นะครับส่วนใหญ่ไมค์เนี่ยจะอยู่ทางด้านขวาเนาะ ซึ่งในหูฟังนี้ไม่ได้เขียนนะครับว่า left หรือ right อะไรอย่างนี้ไม่มีเขียนนะเท่าที่ผมลองสังเกตดูนะครับหรืออาจจะมีไม่น่าจะมีนะส่วนไมค์นี่ก็เป็นปุ่มๆเลยฮะนี่ฮะเป็นปุ่มๆเปล่าๆนะครับไม่ได้มีบอกว่ามีปุ่มไหนบวกปุ่มไหนลบหรืออะไรยังไงซึ่งถ้าที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นปุ่มข้างบนน่าจะเป็นบวกลบอะไรอย่างนี้แล้วก็ตรงกลางจะเป็นปุ่มแบบวางสายอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองใส่ดูแล้วกันนะครับลืมไปมันมีในส่วนของที่ เรียกว่าไงเป็นการเก็บหูฟังอ่ะมันคือการเก็บแบบเก็บสายหูฟังครับไม่ให้สายหูฟังมันแบบระยงระยางนะครับซึ่งสามารถปรับเข้าปรับออกได้นี้แล้วแต่สะดวกนะครับซึ่งมันติดมากับหูฟังเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะไม่ต้องมาแบบหลุดออกอะไรแบบนี้ก็คือมันติดมาเลยนะครับไม่ต้องกลัวมันจะหลุดนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดีหูฟังตัวนี้นะครับความยาวสายประมาณ 1.2 เมตรนะครับก็เป็นความยาวที่ค่อนข้างปกตินะความยาวพอเหมาะพอเจาะไม่ยาวและไม่สั้นจนเกินไปนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว LE3 นะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงตัว LE5 บ้างแล้วกันเพราะว่า LE3 มันก็มีของประมาณแค่นี้ครับไม่ได้เยอะนะครับคือมีของแค่นี้แล้วก็หมดเลยนะครับมาพูดถึงตัว LE5 กันบ้างครับทุกคนอันนี้บอกเลยว่าเห็นคือรู้เลยว่าแกดเจิตต้องเยอะกว่าแน่นอนเพราะว่าในรูปเนี่ยเรียกได้ว่าเห็นเลยฮะเห็นไมค์มาก่อนเลยนะครับดูดีมากโอเคเปิดมาก่อนเลยนะครับตอนนี้เราเปิดกล่องกันมาแล้วนะครับผมเปิดกล่องออกมาเราจะเห็นเลยนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าไมค์นี่ก็คือแยกกันมาเลยนะครับแยกมากับหูฟังนะครับหูฟังนี่เรียกได้ว่าค่อนข้างดูดีและดูเท่มากนะฮะ และก่อนที่จะพูดถึงสเปคนะครับราคาอยู่ที่299 บาทนะครับจากราคาเต็ม 599 บาทนะครับผมโดยหูฟังตัวนี้นะครับเป็นหูฟังเกมมิ่ง In Ear 3.5 มิลลิเมตรเช่นกันนะครับแต่สิ่งที่ต่างกันนะครับสำหรับเจ้าตัวLE3 กับ LE5 นะครับในส่วนของตัวแจ็คเนี่ยเราจะเห็นว่าแจ็คของ LE5 เนี่ยจะเป็น มันจะเป็นแบบเป็นการงอสายแล้วเสียบเข้าครับโดยส่วนตัวเท่าที่ผมดูผมคิดว่าเสียบทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้มันไป ขวางนิ้วตอนเล่นมือถือเล่นเกมมือถืออะไรอย่างนี้มันจะไม่ขวางนิ้วนะครับผมส่วนตัว LE3 เนี่ยจะเป็นแบบเส้นตรงปกติจะไม่ได้เอียงแบบนี้นะครับโดยหูฟังตัวนี้นะครับออกแบบพิเศษสำหรับคนเล่นเกมเลยนะครับคุณภาพเสียงกระหึ่มนะฮะตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับควบคุมระดับเสียงได้อย่างง่ายดายและแม่นยำนะครับทำให้สะดวกสบายด้วยเสียงสเตอริโอแบบรอบทิศทางและหูฟังตัวนี้นะครับมีเบ็ดหูนะครับป้องกันการหล่นหรือว่าเป็นเหมือนตะขอเอาไว้เกี่ยวหูแล้วนั่นเองแต่มันไม่ได้แข็งนะฮะทุกคนมันนุ่มและมีการออกแบบที่น้ำหนักเบาและเป็นของแข็งที่สามารถสำหรับสวมใส่ได้นะครับและหูฟังตัวนี้นะครับสามารถแยกทิศทางซ้ายขวาได้อย่างชัดเจนนะครับและยังเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการฟังเพลงหรือว่าการดูวิดีโอด้วยนะครับและไมค์นะครับสามารถใช้คุยกับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับผมโดยเจ้า LE5 นะครับก็มีจุกยางแถมเหมือนกันนะครับซึ่งจะมีมากกว่า LE3 อยู่ประมาณ2ชิ้นหรือว่า1คู่นั่นเองนะครับก็เป็นสีดำนะจะแตกต่างกับเจ้าตัว LE3 LE3 มันจะเป็นสีออกแบบเหลืองๆทองๆนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วไมค์ของหูฟังตัวนี้นะครับก็เป็นแบบถอดแยกนะซึ่ง สามารถเอาไปเสียบได้เลยนะครับ ก็เสียบทางด้านซ้ายเนาะเท่าที่ผมดูน่าจะเป็นทางซ้ายนะครับ และมีหนึ่งอย่างครับคือตรงนี้ครับเป็นเหมือน เรียกว่าเป็นตัวเหมือนเชื่อมกันระหว่างสายกับหูฟังนะครับเป็นเหมือนเอาไว้เร่งเสียงได้ด้วยนะฮะก็จะมีเร่งเสียงแล้วเกิดเป็นปุ่มนะครับ น่าจะเป็นปุ่มไว้วางอะไรแบบนี้กดวางกดตัดสายอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นปุ่มที่ควรจะมีอยู่ในหูฟังทุกประเภทอยู่แล้วนะครับ หูฟังที่เป็นแบบนี้แบบสายเนี่ยต้องมีทุกอันอยู่แล้วเนาะและนี่คือหูฟังที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบกับไมค์เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาลองใส่กันดูว่าจะเป็นทรงประมาณไหนนะฮะ แล้วก็ยัดเข้าไปในหูนะครับ แล้วเราก็จะมีนี่ครับการล็อกกับหูตรงนี้ฮะดูฮะเห็นไหมฮะ ก็ต้องมองกล้องด้วยเห็นไหมมันจะเป็นการล็อกกับหูตรงนี้นะครับ นี่มันจะยัดเข้าไปในหูนะฮะแล้วมันก็จะเชื่อมกันพอดีนะครับ ฝั่งนี้ก็เชื่อมกันได้เห็นไหมมันจะล็อกกับหูพอดีนะครับ ก็ไม่ได้เจ็บนะ มันจะนิ่มๆนะครับ ไม่ได้แข็งอะไรแต่ คือมันนิ่มอะแต่ว่ามันเป็นเหมือนทรงของแข็งมันไม่ได้นิ่มจนย้วยนะครับซึ่งใส่มาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งไมค์เนี่ยสามารถปรับได้จะอยู่ประมาณนี้ หรือว่าจะติดปากเลยก็ได้อะไรอย่างนี้แล้วแต่เราจะสะดวกสบายนะครับโอเค เดี๋ยวเรามา test ในส่วนของเสียงกันดีกว่านะครับ ซึ่งการ test ง่ายของผมก็จะเป็นการฟังเพลงเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามา test ฟังเพลงกันอันนี้ผมต้องใช้ตัวแปลงนะเพราะว่าผมใช้ iPhone นะครับมันไม่มีแจ็ค <laughs> เปิดเพลงฟังนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงแล้วลองเทียบกันดูว่า2ตัวนี้เสียงเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอฟังในส่วนของเจ้าตัว LE5 ก่อนละกันนะครับโอเคครับผมก่อนที่เราจะฟังเพลงกันนะครับนี่บอกไว้นิดนึงนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนในส่วนของตัวจุกไปนะครับเป็นจุกแบบนี้นะครับเพราะว่าจุกแบบที่มันเป็น2เป็นอันแรกอะจุกที่แบบเป็นจุกแรกเริ่มของเขาอะครับมันผมรู้สึกว่าเสียงมันลองฟังเมื่อกี้ผมฟังไปรอบนึงรู้สึกเสียงมันแปลกๆนะฮะก็เลยลองมาเปลี่ยนเป็นจุกนี้ดูให้มันแบบพอดีกับหูมากขึ้นเพราะจุกมันจะแบบจุกอันเมื่อกี้มันมี2ชั้นไงมันรู้สึกว่าใช้แล้วมันแปลกๆนะฮะก็เดี๋ยวลองใช้แบบจุกปกติดูนะครับ โอเคนะครับลองฟังดูแล้วผมรู้สึกว่าเสียงมันจะแบบเรียกว่าไงมันจะค่อนข้างกว้างแล้วเสียงค่อนข้างเบสหนักพอสมควรถ้าเทียบกันนะครับผมคิดว่าคือผมลองฟังเพลงทั้งเพลงไทยแล้วก็เพลงเมืองนอกนะผมรู้สึกว่าเสียงเบสค่อนข้างโอเคเลยอ่ะนะเดี๋ยวลองเทียบกับอีกตัวหนึ่งแล้วกันน่าจะได้ ข้อเปรียบเทียบได้ชัดเจนกว่าเนาะมาครับเรามาเสียบฟังกันดีกว่าสำหรับเจ้าตัว LE3 นะครับผม มา เอาแบบเพลงเดียวกันเลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับมาฟังเดี๋ยวผมมาฟังแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับลองฟังดูแล้วนะครับเสียงค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจนมากนะครับตัวนี้นะครับเจ้าตัว LE3 เนี่ยเสียงจะแหลมกว่าเยอะเลยนะครับเสียงจะออกไปทางแบบ แหลมๆอ่ะเบสจะแทบไม่ค่อยได้ยินเลยนะตัวนี้ถือว่าเสียงถ้าเทียบกันนะครับผมแนะนำ LE5 มากกว่านะครับก็ ผมแนะนำครับถ้าอยากซื้อ2ตัวนี้นะเรื่อง2ตัวนี้ครับผมว่า LE5 เรื่องเสียงดีกว่าแน่นอนนะครับลองฟังดูแล้วผมรู้สึกว่าตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้อาจจะยังสู้ไม่ได้นะครับอันนี้บอกเลยตามตรงแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะถ้าเกิดใครชอบเสียงแหลมๆก็ผมว่าเจ้าตัว LE3 เนี่ยอาจจะตอบโจทย์มากกว่านี่แล้วแต่รสนิยมแต่ถ้าชอบแบบเสียงแน่นๆต่ำๆทุ้มๆนะครับตัวนี้ตัว LE5 เนี่ยเหมาะกว่าแน่นอนนะครับโอเคครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยผมอยากจะ Test ในส่วนของไมค์ตัวนี้นะครับ คือจะเสียบเข้าคอม แล้วจะลองอัดเสียงไมค์มาให้ฟังดู แต่ผมลองเสียบดูแล้วนะครับ คือไมค์มันไม่ขึ้นครับ เพราะว่า โดยส่วนตัวคิดว่าด้วยความที่มันเป็นไมค์ที่ต่อจากหูฟังครับ คือมันสามารถถอดเสียบได้ ดังนั้นมันอาจจะทำให้ ไม่อ่านใช่ไหมผมว่าน่าจะใช่นะครับ เพราะตอนนี้ไมค์มันไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอลองถอดเสียบใหม่ดูว่าจะขึ้นไหมนะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมนะครับ ลองถอดเสียบใหม่ดูนะครับ ก็ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นจริงๆนะครับ ก็อันนี้ผมคิดว่าอาจจะใช้ได้แค่กับมือถือเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นสิ่งที่เล่นได้กับมือถือ ซึ่งในราคานี้ ผมว่า เอามาฟังเสียงก็น่าจะโอเคแล้วเนาะซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าถ้าสำหรับใครที่เน้นเล่นเกมหลายๆแนวคือเล่นเกมกับเพื่อนนะเล่นเกมแบบไม่ว่าจะเป็นแนว Mobile Battle Royale หรือว่า MOBA หรือว่าอะไรต่างๆนะครับเกมมือถือนะครับก็ตัวนี้ก็มีไมค์ให้ด้วยนะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับสำหรับใครที่อยากซื้อนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ทั้ง2ตัวเลยนะครับเจ้าตัว LE5 และ LE3 นะครับซึ่งสรุปนิดนึงนะครับเจ้า2ตัวนี้เลยนะฮะผม ถ้าพูดกันในเรื่องของราคา นะครับยังไงถ้าเอาความคุ้มนะครับผมคิดว่าเจ้า2ตัวนี้นะครับยังไงผมก็เชียร์ LE5 มากกว่านะครับสำหรับใครที่ต้องการหูฟัง gaming ดีๆนะครับมีไมค์แยกให้ด้วยนะครับตัวนี้ราคาอยู่เพียงแค่299 บาทนะครับคือไม่ถึง300 บาทด้วยซ้ำนะครับคือไม่ถึง300 บาทคุณได้ทั้งไมค์คุณได้ทั้งหูฟังที่เสียงทุ้มๆต่ำๆนะครับเบสดีนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ยังไงก็คุ้มกว่าแน่นอนแต่สำหรับใครที่เฮ้ยเราอาจจะแบบ งบอาจจะน้อยลงมาหน่อยแล้วเราอาจจะไม่ใช่สายเล่นเกมเราอาจจะเป็นสายแบบซื้อหูฟังมาฟังเพลงแล้วเราอาจจะชอบสายชอบไม่ใช่ชอบสายดิชอบเสียงที่เน้นแหลมๆมากกว่าไม่ชอบเสียงต่ำๆทุ้มๆนะครับก็ตัวนี้ครับ LE3 ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับในราคา229 บาทนะครับก็2ตัวนี้นะครับอันนี้ผมก็สรุปคร่าวๆให้ฟังว่าเหมาะกับคนเหมาะกับใครเหมาะกับคนประเภทไหนอันนี้ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าคุณเป็นคนประเภทไหนนะถ้าคุณอยากได้หูฟังดีๆนะครับก็2ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับก็ลองเลือกดูว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่ากันอันนี้ผมก็รีวิวให้ฟังแล้วนะครับนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจซื้อตัวนี้เจ้า2ตัวนี้ได้นะครับผมก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับยังไงวันนี้ผมเทใจให้เจ้าตัว LE5 ครับนะก็แนะนำครับสำหรับใครมีตังแบบ มีตังจะซื้ออยากซื้อหูฟังดีๆนะครับในราคาเรียกได้ว่าราคาถูกนะครับไม่ถึง300 บาทอ่ะหูฟัง2ตัวนี้ไม่ถึง300 บาทนะถือว่าถูกมากนะครับสำหรับแค่แพ็กเกจมันก็ชนะแล้ว <laughs> ราคาไม่ถึง300 บาทฮะแต่เสียงดีเลยนะครับผมบอกเลยนะแนะนำครับ LE5 ครับตัวนี้ ดีจริงเด็ดจริงและหูฟังทำมาได้เท่มากๆคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะตัวนี้ก็ไม่แพ้นะครับตัวนี้ไม่แพ้กันราคาก็ถูกเสียงก็ดีแต่อาจจะทางเสียงแหลมมากกว่าอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับโอเคพูดมาเยอะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ เจ้าตัวนี้นะครับเจ้า2ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เจ้า2ตัวนี้นะครับสำหรับ LARK LE3 และ LE5 นะครับสำหรับใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย